สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับพบกับอาจารย์เชิญตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับ และผมคิดว่าสถาปนิกไทยทุกคนนะครับ ที่ใช้งานโปรแกรม SketchUp อยู่ ดูคลิปนี้แล้วคงจะเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็น happy day เลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวันนี้ครับนะผมจะมารีวิวเครื่องมือของเพื่อนบ้านเราเองนะครับนะมิสเตอร์คูริกนะครับ เป็นชาวเวียดนามนะครับนะเป็นเพื่อนผมเองนะครับนะก็ BBO คูริกนะครับ ก็เขาแจกนะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็นตัวนะครับคล้ายๆกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Sculpt นะครับ Sculpt เนี่ยเป็นเครื่องมือตัดนะครับ เวลาตัด section ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ detail นะครับไอ้พวก Material symbol นะครับให้เหมือนกับโปรแกรม BIM เลย ความหมายคือถ้าเราตัดผนัง มันจะแสดงนะครับวัสดุนะครับแนวตัดเนี่ยของฉาบ แล้วก็อิฐแล้วก็ฉาบในฉาบนอก แล้วถ้าตัดไปที่หน้าต่าง ถ้าหน้าต่างเป็นเฟรมอลูมิเนียม มันก็จะให้วัสดุอลูมิเนียมด้วย ซึ่งตรงนี้ทำได้แบบ real time ครับผม โอ้โห ถ้าใครแหมดู Sculpt แล้วมันแพงนะครับ อยากจะได้แต่ไม่กล้าซื้อมาใช้นะ แต่วันนี้ครับมีฟีเจอร์ที่คล้ายๆกัน แล้วแจกฟรีด้วย ขอย้ำนะครับ แจกฟรีแล้วโหลดได้ฟรีครับ ลองมาดูกันเลยครับว่ามันทำงานยังไงครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มต้นจากหน้าต่างที่ผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อให้ทุกคนไปดาวน์โหลดกันเลยฟรีๆครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำนะครับ เป็นของมิสเตอร์คูริกนะครับ ผมเรียกมิสเตอร์คูริกนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมี 2 เวอร์ชันนะครับ ก็คือ Curic Section Lite Lite นี่คือเวอร์ชันบางเบาอะนะแบบที่แบบยังแบบว่าเป็นเวอร์ชันฟรีอะที่มันตัดฟีเจอร์ออกไปอะนะครับ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันที่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าเพิ่งปล่อย ซึ่งตอนนี้แค่นี้ก็เหมาะแล้ว เหมาะมากๆเลยบอกว่าโอเค ผมว่าเหมาะมากกับการทำแบบนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวเต็มนะ เป็นตัวที่ผมซื้อไว้เหมือนกัน อยู่ในชุด Curic Studio ประมาณ 100 เหรียญนะครับ ผมก็ซื้อมาใช้ ไม่ 100 เหรียญนี่คือมัน include หลายๆ plugin นะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่าสถาปนิกไทยเนี่ยลองใช้ดูก็โอเคนะ ผมคิดว่าแต่เรามาดู Curic Section Lite ก่อนนะ มันทำงานยังไงครับ ก็ดาวน์โหลดนะ get now ปึ๊บนะครับ จากนั้นไปก็มาที่หน้าต่างนะครับ ในการดาวน์โหลดนะ ซึ่งก็ตรงนี้มันขึ้นว่า 1 เหรียญนะครับแม่จริงๆก็บริจาคเข้าไปเถอะนะครับนะผมเอาศูนย์นะฮะคือไม่มีบัตรเครดิตเลยนะ แล้วก็พิมพ์อีเมลเข้าไปครับ แล้วก็กด get มันก็จะส่ง extension เราพร้อม license key นะครับ ไปให้ เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่ามันไม่น่ามี key นะ โอเค ไม่น่ามี key พอดีมันลงของ Curic หลายตัวไง ก็เสร็จจบแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็มาติดตั้งในโปรแกรม SketchUp ครับก็สุดท้ายแล้วจะได้ตัวนี้นะครับ แม่การติดตั้งผมต้องสอนไหมถ้าใครติดตามเพจบ้าน SketchUp มาเนี่ยผมก็สอนมานานแล้วนะ อ่ะช่วยหน่อยก็ได้นะเพราะว่าหลายคนเนี่ย นะครับไม่ค่อยสนใจโลกใบๆเลยนะติดตั้งปลั๊กอินยังไงนะทำยังไงไม่เอาละเขียนแบบว่ายังมีหลายคนเลยนะครับที่พยายามที่จะนะครับโพสต์ว่าเขียน SketchUp ก็ได้โดยที่จะไม่มี extension ผมก็เลยถามงงว่าเอ๊ะแล้ว extension เนี่ยมันแจกฟรี นะครับนั่นเป็นคำว่าอะไรก็ที่ฟรีแล้วมันแจกแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของ SketchUp อ่ะเพราะ Sketchup เนี่ยมันเหมือน Android ที่มันมีแอปพลิเคชันใช่ไหม Android มีแอปพลิเคชัน Sketchup ก็มี extension นั่นเองเนี่ยอย่าฝืนครับ the show must go on นะครับโลกมันต้องไปข้างหน้าต่อนั่นเองเนี่ยเชื่อผมนะครับเราปรับตัว SketchUp มันดีอยู่แล้วมันง่ายและสนุกแต่มันจะสนุกขึ้นมากกว่านั้นอีกถ้าเรารู้จักการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมซึ่งวันนี้จะโชว์ให้ดูว่าถ้าเราใช้ Curic Section Lite มันเป็นยังไงครับ อ่ะผมช่วยหน่อยดีกว่าติดตั้งยังไงเผื่อหลายคนไม่เคยติดตั้งครับไปที่ Extension Manager นะครับอันนี้เวอร์ชัน 2021.1 นะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยอยู่ที่ Windows แล้วก็ที่ Extension Manager Extension Manager คือนะครับตัวจัดการ extension เครื่องมือขยายแหละนะไอ้ Curic Section เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่าคิดว่ายากนะครับ easy and fun ครับ Extension Manager จากนั้นมากด install extension ครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ ตัวที่เราโหลดมาครับนี่ครับ Curic Section Lite คลิกเข้าไปติดตั้งครับก็ได้ตัวนี้เลยครับ เอาละ มันทำงานยังไงโอ้โหผมบอกเลยว่า easy and fun ดูผมช้าๆชัดๆนะครับผมจะสอนช้าๆอธิบายช้าๆซึ่งถ้าเป็นตัวเต็มเนี่ยตัว full เนี่ยโอ้โหสอนกันยากมากแล้วมันมีความซับซ้อนมากแต่มันก็มีประโยชน์นะแต่ตัว Lite เนี่ยผมว่ามันเหมาะมากดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะสร้างแปลนบ้านขึ้นมาง่ายๆนะครับเอาสักขนาด8 คูณ 6นะครับ 8,6 ก็เดี๋ยวผมจะไม่ใส่เสานะอันนี้ถ้าใครอยากใส่โครงสร้างก็ไปใส่เองนะแต่ผมโชว์ง่ายๆเฉย ก็กด F offset ครับ ออกไปข้างนอกนะ จุดหนึ่ง แล้วผมก็ ลบตรงกลางทิ้งครับ แล้วบริเวณนี้ผมจะเป็นประตู คร่าวๆคร่าวๆนี่ประตูครับ นะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นหน้าต่าง เอาแค่นี้พอให้เห็นแค่นี้พอนะครับนิดเดียว นะจะได้เข้าใจว่าเป็นยังไงโอเคครับผมก็จะนะครับ แต่ จริงๆไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันเป็นแปลนอย่างนี้เกินไปเอาพุทพูเลยดีกว่าง่ายดีนะ อ่ะ3 เมตรครับ แล้วผมก็จะ เจาะในส่วนที่เป็นตัวประตู อย่างนี้ดีกว่า จื๊บนะแล้วก็เอาหน้าต่างตรงนี้ เอาแค่นี้พอให้เป็นน้ำจิ้มให้ดูนะครับอ่ะผม make group นะ make group จากนั้นนะครับเดี๋ยวเวลาทำงานจริงเนี่ยผมก็ต้องมีทาสีใช่ไหม ผมก็ทาสีเข้าไป ด้านนอกเนี่ยเอางี้ไม่เอาสีดีกว่าเอาเป็น ผนังตรงนี้ดีกว่านะจะได้เห็น แล้วก็ตัวด้านในผมเอาเป็น ตัวนี้นะ โอเคครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนะ จากนั้นมาครับเดี๋ยวผมจะตัดออกคำสั่งตัดนะ section นะครับ เอาละตอนนี้ผมจะไม่ตัดด้วยคำสั่งพื้นฐานละผมจะใช้ plugin ครับตัวนี้โอ้โหบอกเลยว่าชีวิตดีๆนะครับอ่ะกดเลยครับตรงนี้ ปึ๊บเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้าไปครั้งแรกเนี่ยมันจะมีนะครับเครื่องมือโน่นนี่นั่นเยอะหลายคนเห็นบอกว่าโอ้โหปวดหัวมากเลยไม่อยากใช้อย่าเพิ่งกลัวครับในความกลัวมันคือสิ่งที่เราสร้างไว้ในหัว นะครับปรับตัวใหม่นะครับผมบอกเลยว่าบางคนเนี่ยนะครับเจออะไรใหม่ๆปุ๊บสร้างภาพมายาว่ากลัวเลยไม่ไปไหนสักทีครับอยู่กับสิ่งเดิมๆยึดติดกับสิ่งเดิมๆครับอ่ะมาดูผมจะทำให้มันง่ายลงครับ เริ่มแรกเลยไม่มีอะไรมากครับมันเหมือนกับ section บน SketchUp นั่นแหละถ้าใครตัด section ถ้าใครเคยตัด section บน SketchUp ไอ้นี่เหมือนกันเลยครับให้เราออกคำสั่งบวก ไม่ต้องเยอะนะเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันเอง กด new section มันจะมี section ขึ้นมาเหมือนกับ SketchUp เลยครับแล้วผมก็จะตัดจากด้านบน นะครับสังเกตนะครับเวลาเราแปะเนี่ยมันจะ align คือปรับนะครับทิศทางตามแนวของตัว face ที่เราแปะถูกไหมแต่ถ้าเราอยากล็อกครับ โดยพื้นฐาน SketchUp เนี่ยให้กดคีย์บอร์ดนะ ซ้ายเขียวขวาแดงแล้วก็บนน้ำเงินครับล็อกได้เลยครับ นะ ก็ แต่คูลิกมันล็อกไม่ได้เว้ย <laughs> มันล็อกไม่ได้ ถ้าล็อกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แปะลงไปตรงบนนี้ถูกไหม นะ คลิกวาง ปึ๊บเรียบร้อย เมื่อวางแล้วนะครับเมื่อวางแล้วปุ๊บเราต้องการให้กำหนด section มันชื่ออะไรครับผมตั้งชื่อเป็น section A แล้ว symbol นะครับ คือคนไทยบางคนอ่าน symbol บางคนอ่าน symbol นะก็ฝรั่งออกเสียง symbol เอาละครับก็อย่างที่บอกไว้นะว่าฝรั่งก็จะพูดเป็นเหมือนคนไทยนั้นเวลาเราอยู่กับคนไทยด้วยกันเนี่ยโอเค symbol symbol เราพูดได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าอยู่กับฝรั่งบางค่าเนี่ยนะครับที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะงงไม่รู้อะไรนั่นเองเราต้องดูจังหวะในการที่จะออกเสียงซึ่งถ้าฝรั่งอยู่ในไทยก็จะเข้าใจแต่ถ้าฝรั่งอยู่ที่อื่นหรือคนประเทศอื่นก็จะงงนะครับเพราะฉะนั้นในงานอ่านว่า symbol นะครับอ่ะเหมือนกับคำว่า Perch อะนะครับ ถ้าเราคุยกับฝรั่งเนี่ย หรือถ้าวันหนึ่งเราต้องทำงานกับฝรั่งมันเป็นไปได้นะครับ เขาไม่อ่านว่า perk นะ คือ GE เนี่ยแปลว่าจอจาน ไม่ได้แปลว่าจอจาน แปลว่าอ่านว่าจอจานนั้นอ่านว่า perch นะครับ อย่างน้อย perch เนี่ยเขายังเข้าใจ ถ้าอ่านว่า perk เนี่ยมันไม่เข้าใจเลยนะครับนะอันอ่านว่า perch นะครับนะ อันนี้รู้ไว้ใช่ว่าไฟบาแบกหามนะครับอ่ะโอเค เราบอกว่า symbol นะครับนะ symbol เอาคนไทยเอา symbol ก็ A นะครับ กดโอเคนะครับ เอาละนั่นคือการกำหนด section ซึ่งเป็นคำสั่งพื้นฐานอยู่แล้ว แต่หน้าต่างตัวนี้เป็นคำสั่งที่สร้างโดย extension ครับ เครื่องมือเสริมครับ name นี่คืออะไรครับ name นี่คือ scene ครับ scene อะไร section A นะครับ cut by ให้มันตัดโดยให้ symbol เนี่ยนะครับ เป็นลายตามอะไร จะมี tag กับ material จะมี tag กับ material ผมขอให้เลือก material ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกที align view ไหม align view คืออะไร คือ align view คือแบบนี้ครับ ถ้าต้องการ align view เนี่ย มันจะมองตามแนว section ลงมา คล้ายๆกับ AutoCAD 2D อะครับ แต่ถ้า no ครับ มันจะมองแบบภาพปกตินี่แหละ เป็น isometric view หรือมองแบบนะครับ perspective view ที่เราปรับไว้ ผมขอเลือกเป็น align ก็ได้ align ก็ได้ จะได้ง่ายดีนะครับ กดโอเค 1 2 3 ปุ๊บ มันจะสร้าง scene ขึ้นมาแบบนี้ให้เราครับ มันจะมอง top view ให้เราพอดีเป๊ะนะครับ ซึ่งการมอง top view ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับเป็น parallel ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูปรับกันนะ parallel ตรงไหน ผมปรับไม่รู้นะ แต่ถ้าเอาง่ายๆถ้าต้องการปรับเหมือน AutoCAD ครับ ให้เรามาปรับตรงนี้ครับ Camera แล้วก็ parallel projection ครับ มันจะกลายเหมือนไปเหมือน CAD เลย แล้ว ถ้าต้องการอัปเดตครับ คลิกขวาแล้วก็อัปเดตนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราหมุนมาอย่างนี้ครับ จะเห็นว่ามันยังตัดไม่ถึงถูกไหมอ่ะกลับมาที่ section A ครับ อันนี้คือพื้นฐานล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ เราก็ move ครับ M move แล้วก็เลื่อนลงมาตัดครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ารอยตัดของเรามันจะ fill ให้ แล้วมันจะ fill เป็นสีขาวนะ ซึ่งมันต่างกับคำสั่งพื้นฐานครับ และนี่แหละครับ เราตัดแล้วเรียบร้อย section A เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะ เอาละต่อไปครับ เมื่อเรากำหนด material แล้วง่ายมากชีวิตนี้ดีครับ เราสามารถกำหนดนะครับ material ตรงนี้นะนี่ material ครับ ให้เราเลือกสเกลของตัว symbol ได้ แต่ตอนนี้ผมเลือก material ก่อน ขอเลือกเป็น brick แล้วกดอัปเดตครับ แล้วตอนนี้เห็นไหมครับ เราจะได้ brick ทันทีครับ แบบของเราเป็นสเกล1ต่อ 50 อัปเดตครับมันจะถี่ขึ้นและความหมายคือเราสามารถปรับได้ครับว่าเป็นสเกลต่ออะไร นะครับถ้าเป็น1:75ก็แล้วแต่เราเลือกเอง นะครับเห็นไหม มันก็จะได้แบบนี้ง่ายๆครับ easy and fun นะครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถออกคำสั่งตัดได้แล้วกำหนด line pattern ได้แล้วตอนนี้เราสามารถจะเลื่อนได้ ซึ่งมันจะเหนือกว่าโปรแกรม SketchUp พื้นฐานนะครับที่ไม่สามารถกำหนดลาย พวกนี้ได้ครับ นะ โอ้โห นี่คือหลักการง่ายๆถ้าผมจำไม่ผิดและผมทดลองไม่ผิดนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ scene ตรงนี้ครับเนี่ย scene ตรงนี้ของเรานะครับเนี่ยมันคือเดี๋ยว material จะไว้ทีนะอย่าไปสนใจนะ scene เราก็ทำแบบก่อนไอ้ scene ตรงนี้ครับมันจะมี material ซึ่ง material เนี่ยดูเหมือนว่าชิ้นงานเดียวเนี่ยมันกำหนดได้อันเดียว เดี๋ยวผมขอ study อีกนิดนึงนะว่ามันทำได้หรือเปล่านะแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองมากที่สุดก็คือการใช้ tags หรือ layer ครับ tags หรือ layer นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับมาเขียนก่อน นะครับเดี๋ยวผมขอปิด section ก่อนนะครับปิดการมอง section ก่อนนะครับก็ คลิกขวานะ แล้วก็มาที่คำสั่ง section นะครับ section คลิกขวานะแล้วเปิด section ครับนี่ section นี่นะครับตรงนี้ครับ section นะก็ section พื้นฐานเนี่ยมันจะปิดตรงนี้ได้ ปิดครับเห็นไหม คือปิดได้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ประตูหน้าต่างก่อนนะอ่ะผมเอาหน้าต่างอย่างเดียวพอได้ไหมนะผมจะทำหน้าต่างเฟรมอลูมิเนียมนะ5 เซน โอเค อ่ะผมเอาประตูอลูมิเนียมเลยก็ได้ แล้วก็ อ่ะเอาไว้ง่ายเอาคล้ายๆกันนะผมไม่อยากทำอะไรซับซ้อนนะ แล้วก็จุดหนึ่ง แล้วก็ double click ครับจุดหนึ่งแล้วผมก็ make group นะครับ แล้วก็ make group อ่ะไอเนี่ยคืออลูมิเนียม วัสดุมันคืออลูมิเนียมนะครับ คราวนี้เวลาผมออกคำสั่งนะครับกลับมาที่ section A เนี่ย จะสังเกตเห็นนะครับว่าเดี๋ยวผมเลื่อนนะ อันนี้มันตัดที่ขอบประตูพอดีแล้วผมกลับมาที่ section A ครับจะเห็นว่า วัสดุของผมเนี่ย มันจะกลายเป็น brick ด้วย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ detail ลึกลงไปอีกนะเพราะว่า detail ของการทำประตูเนี่ยมันก็ต้องเป็น1:20นี่ครับมันจะถี่ขึ้นอย่างนี้นะ เห็นไหมครับว่าไอ้อลูมิเนียมของผมเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับ เป็น brick ด้วย เอาละมาดูแล้วตอนนี้สุดยอดมากนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเลยว่าเอาแค่นี้พอไม่ต้องปวดหัวครับให้เราไปที่ tags ครับ แล้วเรามากดบวก tags หรือ layer เพิ่มครับ ก็ตั้งวัสดุว่า ผมเอาเป็น mat แล้วกันขึ้นด้วย mat นะ mat แล้วก็ architect AR แล้วก็เป็น alu alu เรียบร้อยครับบวกอีกอันหนึ่งนะก็เป็น mat architect แล้วก็ brick นะครับ half ก็ได้half ครึ่งแผ่น สมมติเราบอกว่าอันนี้เอาง่ายๆคือแล้วแต่เราจะเลือกอะ ไม่เอาก็ได้อ่ะ enter ครับ เอาละครับเมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าที่ของเราต่อไปคือการย้าย layer ครับ ผมจะย้าย layer ตัวนี้ไปอยู่ layer brick นะครับอ่ะลองปิดดูครับถ้าปิด brick ปุ๊บหายก็จบละต่อไปครับผมจะย้ายตัวนี้ไปอยู่ layer อลูมิเนียม อลูมิเนียม แล้วก็ปิดครับ เรียบร้อย จากนั้นมาผมกลับมาที่ section A ครับ เอาละนะครับตอนนี้ก็จะมีลายอย่างนี้ถูกไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นไปที่ tags แล้วกดอัปเดตครับ และตอนนี้มันยังไม่รู้ว่า tag คืออะไรครับเราต้องเพิ่ม tag ก่อนโดยการกดตรงนี้ครับ tags นะครับตรงนี้ tags นะเอาละเราจะต้องมาเพิ่ม tag ครับ ตรงนี้ tag นะ tag นะ แล้วเราก็กดบวกครับเพิ่ม tag กดที่ tag ก่อนนะ tags แล้วก็เพิ่มบวกครับ แล้วก็เลือก tag ที่เราสร้างขึ้นมาครับ2ตัวนี้ครับ แล้วก็กดเลื่อนมาด้านนี้ครับ นี่นะครับอ่ะเอากลับก่อนอันนี้เอากลับ กดเลือก tag ที่เราเลือกมานะครับเนี่ยแล้วกดตรงนี้ เลื่อนมาครับ เมื่อได้แล้วกด apply ครับ มันจะได้ tag มาทันทีครับมาอยู่ฝั่งนี้ครับ เอาละเมื่อเราได้ tag แล้วนะครับเรากลับมาที่ scene ครับ นะครับและตอนนี้ครับเราก็จะเลือก tag ได้ by tag นะครับอัปเดต อ่ะแต่ทำไมเป็นสีขาว มันเป็นสีขาวเพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดว่าไอ้ tag นั้นจะให้ material อะไร ดังนั้นเองกลับไปที่ tag อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็มาเลือกครับว่า เลือก material ครับอ่ะอลูมิเนียม แล้วก็ปรับครับให้มันกลายเป็นอลูมิเนียม ซึ่งมันไม่มีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนวิธีการเพิ่มให้ ต่อไปครับเรามาที่ brick ครับไอ้ brick นี้เราจะเลือกเป็น brick แล้วกดอัปเดตครับ เมื่อกดอัปเดตแล้วเห็นไหมครับว่าไอ้ brick ตรงนี้อัปเดตตรงนี้ครับเห็นไหม brick มันจะอะไร มันจะกลายเป็น brick เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้ครับส่วนอลูมิเนียมมันยังไม่มีครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ เข้าใจไหมครับง่ายมากๆนั้นเราสามารถอัปเดตได้ทั้งหมดทันทีครับ เอาละนะครับเมื่อมันยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมก็ยังขาวอยู่แต่ตอนนี้มันไม่มีอลูมิเนียมให้เลือกครับดูนะครับเราสามารถเอา material ของเราเองใส่ลงไปได้ครับ เอาแล้วนะเดี๋ยวผมจะใส่ material ของอลูมิเนียมลงไปครับเราก็มาที่ material ของเราครับบริเวณนี้ แล้วที่ material ของเราเนี่ยนะครับ by default นะค่าตั้งต้นของ SketchUp เนี่ยมันจะมีคำว่า pattern นะครับ คือ pattern เนี่ยใน AutoCAD จะเรียกว่า hatch แต่ใน SketchUp เนี่ยจะเรียกว่า pattern นะครับ pattern รูปแบบที่แน่นอน แล้วก็เลือกไปที่อลูมิเนียม อลูมิเนียม ไปไหนละนี่อลูมิเนียม อลูมิเนียมนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วออกคำสั่ง add to model นะครับ add to model add to model ปุ๊บนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราจะมี material โผล่ขึ้นมา มันยังไม่มี เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตจริงๆปิดแล้วเปิดใหม่มันจะออกครับ แต่ผมลองไม่ปิดเปิดใหม่ได้ไหมก็ไม่มีครับปิดเปิดใหม่ครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีเองครับอ่ะแล้วเราก็มาเลือกที่ tags เลือกไปที่อลูมิเนียมนะครับอลูมินะแล้วก็กดเลือกครับ จะมีอลูมิเนียมมาเห็นไหมครับเนี่ยที่ทำไว้ กดอัปเดตครับ1 2 3ปุ๊บเสร็จเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็จะได้วัสดุขึ้นมาทันทีครับ easy and fun ไหมครับทุกคน โอ้โห ง่ายมากๆเลยไหมครับเนี่ย นี่ใครไม่ใช้นี่โคตรเสียดายเลยนะครับนะแม่สมมุติเราต้องการใส่เสาก็ได้อะลองดูก็ได้อีกสักนิดหนึ่งอะให้เห็นนะครับว่ามันทำได้จริงๆจะใส่ฉาบก็ได้นะเดี๋ยวผมใส่ แล้วผมก็จะเอาเข้าไปข้างในนี้ทำให้ดูว่ามันทำได้จริงนี่งานเข้าเห็นไหมครับ มันไปตัดใส่อะไร ใส่หน้าต่าง ตอนนี้ถ้าดู section อย่างนี้ครับ งานเข้านะ เห็นไหมครับ มันผิดนะครับ ก็ง่ายมากครับ เนื่องจากเราทำเป็นตัวระบบ BIM ใช่ไหมเราก็เลื่อนครับ เลื่อนมา1 เมตร แล้วก็อันนี้ครับ ผมก็เลื่อนมา1 เมตร สังเกตนะครับว่าเวลาผมกดอัปเดตครั้งหนึ่งครับ section เนี่ย มันก็จะไม่อัปเดตให้เรานะครับ เราก็ต้องมากดอัปเดตเองเนี่ยกดอัปเดตอันนี้ครับ มันก็จะตัดใหม่ให้เราทันทีครับ เข้าใจไหมครับ เนี่ย โอ้โห easy and fun มากอ่ะเราก็มาดูครับเดี๋ยวผมจะออกคำสั่งตัดผนังนะ ก็จะใช้ตัวนี้ครับ อันนี้คือตัวเสานะ ผมก็ออกคำสั่ง trim ครับ solid tool นะ SketchUp เนี่ยจะมีคำสั่ง solid tool นะบางทีสถาปนิกบางคนไม่รู้จักนะครับคำสั่งนี้นะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทำซีรีส์สำหรับสถาปนิกมากขึ้นนะครับ ให้ทำ Go BIM ได้ครับนะเพราะว่าทำฝั่งวิศวกรรมมาเยอะแล้วกดคำสั่ง trim ครับ ก็ trim เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัวเสา นะครับอ่ะตอนนี้ผมกลับกดที่ section A ครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า ตอนนี้ ผมอัปเดตนะ ผมจะเห็นนะครับว่าไอ้ตัวเสาของผมเนี่ยมันไม่ใช่คอนกรีตดังนั้นเองนะครับ ถ้ามีฉาบก็ทำได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมก็กลับมาที่ตัวอีกครั้งหนึ่งมาที่ tags แล้วผมก็ใส่ mat ครับ mat แล้วก็เป็น structure ครับ ตัว S นะ ST ก็ได้ structure ก็นะ แล้วก็เป็น concrete นะครับ concrete โอเคครับ จากนั้นมาครับผมก็เหมือนเดิมครับ กลับมาที่อะไร กลับมาที่ Curic Section ง่ายมากครับ แล้วมาที่ตัว tags นะครับ แล้วผมก็เพิ่มถูกไหมครับ กดบวก เพิ่ม tag ที่ชื่อ mat เข้าไปถูกไหมครับ นี่ง่ายมากเห็นไหมครับ easy and fun อ่ะอีกรอบนึงนะ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปครับ แล้วกด apply และตอนนี้ครับผมจะมี tag ในส่วนที่เป็นคอนกรีตขึ้นมา และผมก็จะเลือกนะครับ วัสดุครับ ให้กลายเป็นคอนกรีต Curic คอนกรีตนะครับ ถ้าไม่มีก็หรือไม่ชอบแล้วก็ใช้ของเราเองครับ อัปเดตครับ เมื่ออัปเดตแล้วนะครับ ผมกลับมาที่ Section A แล้วกดอัปเดตครับ อ๋อ ผมยังไม่ได้ย้าย layer <laughs> นี่ต้องย้าย layer ก่อนครับ แม่ทำเองพลาดเองนะครับ เอาใหม่ย้ายละ แล้วก็กลับมาที่ section คือต้องย้าย layer ก่อนนะ ดีพลาดให้คนเห็นนะครับว่ามันทำได้ กดอัปเดตครับ เห็นไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือ section นะครับ ของการทำงานและบอกเลยว่าชีวิตดีดีครับ โอ้โห แล้วต่อไปนี้ครับ เราก็จะให้ลายวัสดุได้แบบเทพๆแบบนี้ครับ บนโปรแกรม SketchUp ครับ in real time ครับ และนี่คือยกระดับการทำงานของ SketchUp เป็น BIM Easy and Fun ครับ ลองดูเลยนะครับ ของฟรีวันนี้นะครับนะ อยากให้สถาปนิกไทยทุกคนลองใช้ Sketchup ในการทำงานนะ การให้ detailing บน layout นะครับ มาแน่ เร็วๆนี้นะครับ เราจะมีนะครับคอนเทนต์มากขึ้นนะเรื่อง layout นะครับ ซึ่งถ้าใครติดตามนะ ไปดู layout Zero to Hero ตอนนี้ของเราได้เป็นคลิปสอน 88 ตอน ตอนนี้อยู่ตอนที่ 43 แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เก่งให้ไปดู SketchUp Zero to Hero ของเราฟรี 88 ตอน ละเอียดมากไม่มีสอนที่ไหนในโลกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย Layout นะ รวมกันเนี่ย 170 กว่าตอนนะครับ รับรองเก่งแน่นอน แล้วก็มาต่อยอดกันนะครับ เราคนไทยครับ พัฒนาฝีมือนะครับ ไม่มีใครมาช่วยเราได้อีกแล้ว พวกเราเองแหละครับ ต้องพัฒนาฝีมือตัวเอง พัฒนาแนวคิดกระบวนการทำงานใหม่ๆครับ แล้วเราจะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยฟื้นคืนชีพได้หลังโควิดครับ สวัสดีครับ